มะฮอกกานีฮะ ได้กินแล้วนะคะมะเขือ ติดลูกติดดอกแล้ว ผลผลิตของเราปลูกผักบนคะนา หญ้าก็ยังรกเหมือนเดิมนะคะ ในนาข้าว เขียวๆนี่ทั้งหญ้าทั้งข้าวเลยค่ะ ได้เยอะไหมจอน อย่างนั้นแหละ นี่ไหนดูลูก เออ อืม กำลังสวยๆ อ้าว ทำไมไปเด็ดอย่างนั้น เออ นี่สวยๆงามๆเลย เอ้า พอได้กิน บอกแล้วไงมันลับตาคน นี่ จอน สองไง สองลูก บอกแล้วไงมันลับตาคน อ่อนๆนี่เก็บเลย เดี๋ยวเราเผลอแป๊บเดียวไม่ได้มาก็แก่ เก็บเลยนะ ผลผลิต ครั้งแรก ได้กินมะเขือแล้ว ปีนี้ปลูกผักบนคะนา ดึงแล้วนะ ตึง ต้นจะพังเลย <laughs> ต้นลูกมันน่ะมันซ่อนอยู่ ดูดีๆ นี่ทางโน้นอีกลูก นู่นนู่น นู่น
อืมเดี๋ยวแป๊บนึง
เห็นไหม ลูกโตๆ
อันนี้เอาไหมเนี่ยบวบเนี่ย
มันแก่เกินไปแล้วลูกไม่เอา แม่เอาเองหยิบเอง อืม นี่แหละ มีแตงกวาลูกหนึ่ง
โอ้เจ็บอะมันเหมือนมีหนามอะ
ใช่ มีแตงกวาออกมาด้วยนี่ มีดอก โอ้โห นี่มีลูกด้วย เย้ ผักปลอดสารพิษอย่างดีเลย ได้กินลูกเดียวไหมเนี่ย แตงกวานี่ ไม่คิดว่าจะรอดนะนี่ เออ ยังได้กินอยู่เนาะ เยี่ยม สดๆเลยค่ะ นี่ แตงโมแตงกวา